คุณกำลังรับฟัง นานาสาระ PODCAST จัดโดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านรายการนานาสาระกับสำนักศิลปะและวัฒนธรรมก็กลับมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งยังอยู่ในเรื่องของการบวชครับใน อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามเราก็จะมาฟังมุมมองของตัวแทนของกลุ่มคนที่นับถือศาสนาพุทธล่ะแต่ว่ากำลังจะมีช่วงสำคัญในชีวิตกำลังจะเรียนจบกำลังจะบวชกับอีกกลุ่มหนึ่งวันนี้เลยล่ะครับเป็นผู้ร่วมรายการที่ผมถือว่าพิเศษเพราะว่าท่านนี้ได้ประกาศชัดเจนว่าท่านเป็นในกลุ่มที่ไม่มีศาสนาหรือที่เราเรียกกันโดยทั่วไปเป็นกลุ่มเอทิสนะครับวันนั้นแขกรับเชิญของเราที่เป็นตัวแทนของกลุ่มที่เป็นชาวพุทธยังอยู่กับเราก็คือน้องปาย
ครับ ครับสวัสดีครับ
แล้ววันนี้กลุ่มของเอทิสนะครับได้รับเกียรติจากน้องบอมได้มาพูดคุยกับเราสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ทีนี้มุมมองเราพูดกันไปเยอะแยะแล้วเกี่ยวกับการบวชนะน้องปายวันนี้ได้น้องน้องบอมมาร่วมรายการกับเรา
ใช่ครับ
หลายคนอาจจะยังสงสัยว่ากลุ่มคนที่ ไม่ได้นับถือศาสนาใดเป็นหลักหรืออะไรเงี้ยก็คือที่เขาเรียกว่าเอทิสกลุ่มเนี้ยเขามีแนวทางอย่างไรครับ
ครับ
คือในกลุ่มของคนที่ไม่นับถือศาสนานะครับคือผมขอขอตัวก่อนว่าผมไม่ได้ค่อนข้างจะอยู่เป็นแนวที่แบบยึดหลักอะไรแบบนี้แต่ว่าผมอธิบายได้ว่าคนที่ไม่นับถือศาสนาเนี่ยคือคนที่คิดว่าศาสนาไม่ใช่ ที่พึ่งทางจิตใจ แต่ว่ายังมีหลักการที่แบบว่าทำในสิ่งที่ถูกต้องหรือทำในสิ่งที่แบบคนเราจะรู้ว่าสิ่งที่ถูกหรือไม่ถูกเป็นยังไง
อ่าอันนี้เรามันมองอย่างนี้ได้ใช่ไหมว่าอ่ากลุ่มที่น้องบอมกำลังจะเล่าให้ฟังคือเอทิสในตัวตนที่น้องบอมเป็นเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่อย่างต่างประเทศที่พอไม่มีศาสนาแล้วได้ไปเข้าลัทธิใดหนึ่งที่มันสุดโต่งไม่ใช่อันนั้นถูกไหม
ไม่ใช่ครับ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ข้อที่หนึ่งแล้วที่ไม่ใช่แต่
ครับ
ในทำนองเดียวกันถึงจะไม่ได้นับถือศาสนาแต่ก็ปฏิบัติตามกฎหมาย
ใช่ครับ
ปฏิบัติตามระเบียบทางสังคมปฏิบัติตามมารยาทสังคมและก็หลักการของเอ่อพลเมืองดี
ครับ
ใช่ครับ
อ่าอันนี้ก็คืออันนี้เราเข้าใจตรงนี้ตรงกันนะครับทีนี้เรามามุมมองของของเอ่อคุณบอมเนี่ยวันนี้ที่มองเกี่ยวกับเรื่องของประเพณีการบวชเรื่องของการทำความดีเนี่ยมันจะมีแนวทางไหนได้บ้างไหมจำเป็นหรือว่าจะมีอะไรที่เป็นคำแนะนำความคิดเห็น
เข้าใจครับครับ ครับ
คือในมุมมองทางนี้มองว่าคือต่อให้เราไม่ได้บวชแต่เรายังมีจิตใจที่ดีงามได้เรายังมีการบริจาคเงินหรือการทำอะไรเพื่อผู้อื่นการช่วยเหลือผู้อื่นในสังคมเนี่ยครับมันยังพอพัฒนาจิตใจให้เราดีขึ้นแล้วก็ทำให้เราเป็นคนที่ดีได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องมีศาสนา
ครับ
อืม
แล้วการที่จะตอบแทนพ่อแม่ได้อย่างแบบยังไงนั้นก็ เราสามารถแบบว่าช่วยเหลือเลี้ยงดูเขาในอนาคตหรือว่าช่วยเหลือในการที่แบบเป็นเรื่องของให้เขามีชีวิตที่สบายอยู่ดีดีขึ้น
อืม
ได้
อันนี้ก็เลยมองว่าการบวชหรือการนับถือศาสนาเนี่ยในมุมมองของผู้ที่ไม่นับถือศาสนาก็ไม่ได้ต่อต้านเป็นเรื่องดีถูกไหม
ไม่ไม่ได้แบบว่าไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีครับ
อ่าไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีเป็นเรื่องที่ตามความถนัดความสนใจความศรัทธาของแต่ละบุคคล
ครับ
ครับผม
เพราะแต่ในมุมมองของ คุณบอมเนี่ยก็บอกว่าการบวชนะมันไม่ได้เป็นทุกอย่างนะถ้าไม่ได้บวชก็ไม่ใช่หมายความว่าลูกคนนั้นไม่ดีหรอก่มันทำ
ใช
กิจกรรมอย่างอื่นที่เป็นความชื่นใจของพ่อแม่ได้ที่เขาบอกแล้วเห็นไหมว่า
ครับ ใช่ครับ
ในเรื่องของการดูแลท่านเมื่อท่านแก่ชราลงเจ็บป่วยก็ดู
ครับ
ดูแลท่านอย่างดี
การซัปพอร์ต
ทำอะไรต่ออะไรให้ท่านมี
ครับ
ชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบายไม่ได้
เป็นอยู่ที่ดีขึ้น ครับ
แม้ว่าทำงานไม่ได้แล้วท่านก็ยังมีรายได้อยู่อย่างอะไรทำนองนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับผม
และในมุมมองของน้องปายอ่ะถ้าสมมติว่ามี มี ความความจำเป็นที่ต้องให้เลือกว่า อ่ะ จะบวชหรือจะไม่บวชไปยืนข้อไหน
ปายปายเองก็มองในเรื่องของ ความชอบส่วนตัวก่อน ทำ ปายก็จะเลือกบวชอยู่ดี เพราะว่าด้วย ด้วยจริตตัวเองหรือความชอบของตัวเองในที่ชอบในเรื่องศึกษาของเกี่ยวกับเรื่องราวของศาสนาเนี่ย มันก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้ปายรู้สึกว่าโอเคบวชก็ได้แบบไม่ได้เสียหายอะไรอะไรเงี้ยครับ แต่ก็จะมีมุมมองกับอาจจะเป็นตัวแทนเพื่อนๆใน ในบางกลุ่มที่คิดว่าไม่จำเป็นต้องบวชแล้วไป ทดแทนบุญคุณในเรื่องของอื่นๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นเหมือนที่พี่บอมได้กล่าวไปในเรื่องของการดูแลชีวิตพ่อแม่ของเราในบั้นปลายชีวิตให้เขาดีขึ้นอย่างเงี้ยบางคนเนี่ยมองว่าบวชมาเนี่ย ถ้าสู้มาแล้วไม่ได้ปฏิบัติตามคำสอนหรือศึกษาธรรมอย่างจริงจังเนี่ยมันก็จะส่งผลเสียให้กับของศาสนาในเรื่องของธรรมวินัยในเรื่องของการปฏิบัติตัวว่าแบบเหมือนมาบวชแค่เพื่อ ทดแทนพ่อแม่แค่นี้แต่ว่าเขาไม่ได้มาตั้งใจเพื่อที่จะศึกษาธรรมะศึกษาธรรมวินัยจริงๆเนี่ย
อย่างนี้ก็บอกว่าบวชมาแต่ตัวนะเอาตัวไปห่มผ้าเหลืองสามผืนแล้วก็ไม่ได้ปฏิบัติใดๆสวดมนต์ก็ไม่ได้สวดมนต์ไม่ได้ทำวัดไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้บำเพ็ญภาวนานี่ก็ไม่เกิดประโยชน์สู้
ใช่ครับ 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 ถูกต้องครับ
สู้เป็นคนดีแต่อาจจะไม่ได้บวชเนี่ยอันนี้มีคุณค่ามากกว่านะฮะกลับมาที่คุณบอมนิดนึงครับเพื่อเป็นความรู้กับพวกเรา
ถูกต้องครับ ครับผม
ตอนนี้คุณบอมบอกว่าไม่ได้นับถือศาสนาแต่แต่ก่อนหน้านี้ได้นับถือศาสนาใดมาก่อนไหม
ครับ
ก่อนหน้านี้นับถือศาสนาพุทธครับ
ครับและทีนี้ช่วงอายุสักเท่าไหร่ถึงได้มีแนวความคิดที่จะว่าเราเป็นเอทิสโดยสมบูรณ์แล้วแล้วก็มีแรงบันดาลใจตรงไหนยังไงช่วยเล่าสักนิดนะครับ
คือช่วงอายุประมาณสิบแปด สิบเก้าครับที่แบบว่าผมเริ่มไปทำงานเลี้ยงดูตัวเองอะไรประมาณนั้นเราก็เลยเริ่มตั้งคำถามว่าคือในยุคสมัยที่แบบว่าเราต้องทำงานตลอดเวลาเราต้องแข่งกับคนอื่น ในยุคที่แบบทุกอย่างมันเร็วขึ้นครับผมว่าการบวชอ่ะคือมันไม่ได้แย่แต่ว่าเหมือนเราเอาช่วงชีวิตหนึ่งอ่ะไปใช้ โดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยแบบว่ามันไม่ได้เสียผลประโยชน์หรือว่าดูไม่ได้ตอบแทนอะไรแต่ว่าถ้าเราเอา gap time นั้นน่ะ ไปทำงานหรือไปทำอะไรที่มันมีประโยชน์ต่อสังคมที่ดีกว่าแบบนั้นน่าจะโอเคกว่าหรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นคำตอบที่ได้ฝากคำถามไว้ด้วยว่าบางทีเหมือนว่าคนไปบวชเนี่ยมันต้องร่างกายจิตใจเวลาพร้อมจริงๆมีศรัทธาไปบวชเพื่อจริงจังแล้วก็ถ้าไปบวชแล้วมันจะเสียเป็นแกปไทม์ที่สูญเสียโอกาสบางอย่างไปในชีวิตเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกทุกอย่างมันก็เลยจะผนวกคล้ายๆเหมือนที่เราคุยใน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อี พี ก่อนว่าบางคนรอเวลาไงจนถึงช่วงอายุที่เหมาะสมและทีนี้เรามาพูดถึงกลุ่มคนของคุณบอมเนี่ยที่เป็นเอทิสเนี่ยพออันนี้นิดนึงนะอาจจะนอกเรื่องเรื่องเกี่ยวกับการบวชไปนิดนึงคือ
ใช่ครับ ได้ครับ ครับ
ทางบ้านเขาพอ พอสมมุติทราบว่า ลูกเราน้องเราพี่เราเนี่ยพอเป็นผู้ที่ตัดสินใจว่าเป็นผู้ที่ไม่นับถือศาสนาใดเลยเนี่ยมีกระแสอะไรจากที่บ้านไหมเพราะว่าบางทีที่บ้านเขา
ใช่ ครับ ไม่ได้เห็นด้วย
ก็อาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยประการใด
ใช่
เริ่มแรกๆทางที่บ้านเขาก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับด้วยสังคมเราอ่ะมันมีความเชื่อถือว่าผู้ชายอ่ะสักหนึ่งครั้งต้องได้บวช บวชให้พ่อให้แม่หรือบวชให้ตัวเองหรือบวชเพื่อให้พัฒนาจิตใจตัวเองให้ดีขึ้นในช่วงแรกๆมันอาจจะมีปัญหาคุยกันไม่ค่อยลงตัวแล้วก็ทางที่บ้านเริ่มไม่ค่อยโอเคกับสิ่งนี้แต่ว่าพอเราให้เหตุผล หรือแสดงให้เขาเห็นว่าเนี่ยเราไม่ได้บวชนะแต่ว่าเราก็อยากทำสิ่งที่มีประโยชน์สิ่งที่เลี้ยงดูตัวเองได้หรือสิ่งที่ทำให้ที่บ้านโอเคหรือสบายใจพอผ่านไปสักพักหนึ่งเขาก็โอเคแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรกับส่วน
คือเป็นไปได้ไหมว่าอย่างแบบว่าพอที่บ้านแรกๆอาจจะกังวลว่าพอไม่มีศาสนายึดเหนี่ยวและจริยธรรมในจิตใจมันอาจจะลดน้อยลงหรือเป็นคนไม่มีจริยธรรมตรงนี้ด้วยเขากังวลตรงนั้นด้วยมั้ง
ครับ ครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าอย่างที่ผมพูดแต่แรกนะฮะว่าการจะไม่นับถือศาสนา ใดๆก็ตามแต่ก็ยังปฏิบัติตามข้อกำหนดที่เป็นเรื่องของข้อกฎหมาย
กฎหมาย
ข้อปฏิบัติธรรมเนียมปฏิบัติต่างๆยังเคารพนับถือพ่อแม่อะไรทำนองนี้ยังมีงานในอาชีพ
ครับ การเป็นพลเมืองดีในสังคมอะไรเงี้ยครับ
เออยังมองทุกสิ่งทุกอย่างด้วยสายตาแห่งความเป็นจริงที่ไม่บิดเบือน
ครับ
ยังมองว่านี่ขาวก็ขาวดำก็ดำดีก็ดีไม่ดีก็คือไม่ดีเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจคนกลุ่มนี้ไว้ตรงนี้ก่อนด้วยว่าไม่ใช่ว่าพอไม่มีศาสนาแล้วไม่ใช่จะไม่มีจริยธรรมก็ยังต้องปฏิบัติตรงนี้อยู่กลับมาที่ปลายนิดนึงนอกเหนือจากไอ้สิ่งที่ได้เราคุยกันก่อนหน้านี้นะเรื่องวัยรุ่นยุคใหม่กับการบวชปลายเคยเจอคนที่ต่อต้านการบวชไหม
ใช่ครับ ครับ ส่วนมากก็
ที่เป็นคนพุทธแล้วก็ต่อต้าน
ก็มีนะครับ ก็คนใกล้ ๆ ตัว อย่างเงี้ยครับ เขา เขาก็จะแบบ "บวชทำไมอะ ไม่บวช เอาเวลาทำอย่างอื่นดีกว่า" ก็เป็นเหตุผลที่เราได้ยินกันเป็นประจำอะครับ
ธรรมดาเพราะว่าเราก็คือเวลาเราคุยเนี่ย มนุษย์เราอะนะครับพอเราเราคุยเราเรามีธงของเราไว้เนี่ยเฮ้ยเราว่าบวชดี
ใช่ครับ
แต่พอเป็นคนบอกไม่บวชบวชเขามีข้อคิดเห็นที่ต่างออกไปบางทีเราก็สงวนหน้าที่เราไม่ได้พูดต่อนี่ก็คือสิ่งที่น้องปายได้พยายามจะพูดคุยชี้นำในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องประโยชน์ของการบวชในขณะเดียวกันคุณบอมก็ได้พูดถึงแล้วว่าการบวชเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแต่ในมุมมองในบางครั้งเนี่ยเราก็ควรจะมาพูดถึงว่ามันอาจจะไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดหรอก
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ในการทำความดีเพราะว่าเรามีช่องทางการทำความดีมากมายที่ที่เกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าครอบครัวหรือการเป็นพลเมืองดีของสังคมอะไรต่างๆนั่นแหละครับท่านผู้ฟังครับวันนี้เราก็ได้มุมมองแนวคิดจากทั้งสองกลุ่มผู้ที่
ต้องครับ ใช่ครับ
นับถือพระพุทธศาสนาแล้วก็มีศรัทธาที่จะบวชแต่เพียงแต่ว่ารอเวลาที่เหมาะสมที่จะบวชได้อย่างเช่นน้องปายนะครับในขณะเดียวกันก็คุณบอมซึ่งเป็น ตัวแทนของกลุ่มที่ไม่ได้นับถือศาสนาใดที่มีศัพท์เรียกกลุ่มเฉพาะว่าเป็นเอทิสนะครับ
ครับ ครับ
ก็ได้มุมมองที่น่าสนใจนะครับแล้วก็คิดว่ามีประโยชน์และอีกประการหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก่อนปิด อี พี นี้ก็คือการนับถือศาสนานั้นเป็นเสรีภาพทางความคิด และเช่นเดียวกันการที่จะนับถือศาสนาหรือไม่ก็ตามก็เป็นเสรีภาพอีกเช่นเดียวกัน
ครับ
ดังที่ได้บอกแล้วว่าผู้ที่แม้จะไม่ได้นับถือศาสนาแต่ก็ปฏิบัติตนตามกฎหมายตามหน้าที่พลเมืองตามกรอบแนวทางปฏิบัติของสังคมโดยไม่ได้ก่อปัญหาใดๆก็คิดว่าสังคมเปิดกว้างมากแล้ววันนี้ก็ได้มุมมองในเรื่องของการทำความดีการบวชนั้นจำเป็นหรือไม่จำเป็นเราก็ได้มาคุยกันใน อี พี นี้แล้วนะครับสำหรับรายการนานาสาระกับสำนักศิลปะและวัฒนธรรมใน อี พี ที่สามก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้กลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ